สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า และวันนี้ก็ยังเป็นอีกวันที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเรียลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังกระทำและคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร จับตาสัญญาณชี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจคุมไข้เลือดออกระบาดไม่อยู่ในปีนี้ แล้วไทยของเราล่ะจะเป็นอย่างไร และเมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วก็มาดูกันว่าอากาศตลอดทั้งเดือนนี้เป็นอย่างไรด้วย ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ พี่น้องชาวนาใครอยากรวยด้วยรักโลกด้วย มาดูคุณเจมส์จากเวฟ บี ซี จี มีเทคนิคมาบอกครับ ในการจับตาสถานการณ์สุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอโฟกัสมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็คือโซนภูมิภาคบ้านเรานะครับ เมื่อมีรายงานสถานการณ์ที่ไม่ปกติเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของยุงลาย และโรคไข้เลือดออกในประเทศเพื่อนบ้าน สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ประเทศที่อยู่ทางด้านล่างของไทยตามแผนที่โลกลงมานะครับ เมื่อพบว่าไข้เลือดออกที่แพร่ระบาดอย่างหนักในสิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียกำลังจะเป็นสัญญาณให้รู้ว่า หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะควบคุมยุงลายและไข้เลือดออกไม่ได้กันเสียแล้ว เรามาดูตัวชี้วัดที่น่าวิตกนี้ในแต่ละประเทศกันเลยนะครับ ประเทศแรกสิงคโปร์จำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพุ่งถึง สามหมื่นห้าพัน รายนะครับ มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบสอง รายมาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่พุ่งสูงสุดเท่าที่สิงคโปร์เคยมีมาเลยครับ แม้หลังจากนั้นจะมีจำนวนที่ลดลงครับ แต่ก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดครับตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นสุด ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิงคโปร์มียอดผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า สี่พันแปดร้อย ราย ความน่าสนใจก็คือปีนี้แหละครับเท่ากับว่าสิงคโปร์นั้นมียอดผู้ป่วยแค่ไม่ถึง สาม เดือนก็ปาเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับของยอดในอดีตนะครับ และยอดนี้ก็เป็นยอดเกือบครึ่งหนึ่งของยอดของทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยครับดูมาเลเซียบ้างนะครับ สถานการณ์ไข้เลือดออกของมาเลเซียนั้นยิ่งน่ากังวลไม่แพ้กันครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาเลเซียมีผู้ป่วยถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ราย เพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สูงอยู่แล้วนะครับ หกหมื่นหกพัน ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อย รายในปีที่แล้วด้วย เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวของยอดผู้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกัน และแม้จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว แต่ในช่วงประมาณ สอง เดือนแรกครับ มาเลเซียมีผู้ป่วยแล้ว สามหมื่นแปดพัน กว่ารายนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบสี่ รายแล้วครับ ประเทศสุดท้ายอินโดนีเซีย ผมอาจจะไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบในอดีตครับ แต่ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือตัวเลขที่มีสถานการณ์ของไข้เลือดออกในอินโดนีเซียตั้งแต่ต้นปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนมีนาคมครับ อินโดนีเซียมียอดผู้ป่วยรวมแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ราย และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายแล้ว และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละประเทศกำลังกังวลว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจควบคุมการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกในปีนี้ไม่ได้นะครับ โดยมีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและเอลนีโญเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ที่เคยควบคุมได้ดีในอดีตกลับมารุนแรงขึ้นอีกครั้งครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกาจามาดาในอินโดนีเซียบอกว่าในสภาวะเช่นนี้นั้นจะทำให้ยุงพาหะจะสืบพันธุ์ได้เร็วขึ้นแม่ยุงก็จะวางไข่เร็วขึ้นไข่ยุงก็จะฟักตัวเร็วขึ้นและยุงก็จะกัดคนได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้ครับการขยายตัวของเมืองที่ขาดการจัดการขยะและน้ำเสียอย่างเหมาะสมประกอบกับความหนาแน่นของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นกับก็เป็นอีกปัจจัยเสริมที่ส่งผลให้ยุงพาหะมีโอกาสแพร่พันธุ์และแพร่เชื้อโรคได้มากขึ้นในภูมิภาคนี้ครับ ถือเป็นข่าวที่ไม่ดีนักสำหรับคนไทยนะครับจากสัญญาณของประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่ากรมควบคุมโรคของเรานั้นก็ได้ประกาศเตือนออกมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับว่าไข้เลือดออกจะระบาดหนักได้ในปีนี้งั้นมาทบทวนอีกครั้งว่าสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของไทยปีนี้เป็นอย่างไรนะครับสาธารณสุขครับกระทรวงสาธารณสุขรายงานว่าช่วงสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายครับเพิ่มขึ้นถึง สองจุดหนึ่ง เท่าของช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับนับเป็นการระบาดที่สูงมากและมีการแพร่กระจายไปทั่วประเทศแล้วกว่า สิบหก จังหวัดมีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบห้า รายครับคิดเป็นอัตราป่วยและเสียชีวิต ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คนต่อประชากร หนึ่งร้อย คนซึ่งสูงกว่าค่าของโรคไข้หวัดใหญ่และโควิดมากเลยนะครับสำหรับการคาดการณ์โรคไข้เลือดออกในปีนี้นะครับกรมควบคุมโรคระบุว่าจะมีผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รายครับเสียชีวิตประมาณ สองร้อยแปดสิบ รายซึ่งเป็นตัวเลขที่จะสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังถึง สาม เท่าจึงต้องเร่งกันมีมาตรการควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนนะครับ จากสถานการณ์ที่ผมนำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมทราบนี้จึงบอกแก่เราว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยุงลายและโรคไข้เลือดออกอย่างมากนะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศปรากฏการณ์เอลนิโยและสภาพอากาศที่รุนแรงสุดขั้วเป็นตัวเร้าให้ความรุนแรงนี้เพิ่มขึ้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันครับในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ทั้งการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างจริงจังและต่อเนื่องการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างเหมาะสมรวมถึงการป้องกันตัวเองด้วยด้วยการทายากันยุงครับเราถึงจะสามารถควบคุมและยับยั้งโรคได้ในที่สุดฝากกันไว้ด้วยนะครับ และในวันนี้ครับเป็นวันแรกของเดือนเมษายนผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพใหญ่ของอากาศเดือนเมษายนว่าตลอดทั้งเดือนนี้ท่านจะเจอกับอากาศอย่างไรด้วยครับ เมษายนนั้นเป็นเดือนที่สองต่อเดือนที่สามของฤดูร้อนปีนี้แล้วนะครับอากาศจึงร้อนอบอ้าวเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมจากตัวการของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว แอล นะครับเรียกสั้นๆว่าหย่อมความร้อนกับความเข้มจากแสงอาทิตย์ที่จะเข้ามาตั้งฉากตอนเที่ยงวันในเขตแดนไทยตั้งแต่ สี่ เมษายนเป็นต้นไปครับแบบนี้จึงต้องระวังนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนของทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะเจอกับอากาศร้อนจัดได้สูงสุด สี่สิบ สามถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดการไว้ก่อนหน้านี้ครับไม่ยากเลยนะครับกับการที่จะเกิดแบบนี้แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับเพราะว่าธรรมชาติจะให้เดือนเมษายนนั้นมีฝนมาช่วยคลายร้อนในบางช่วงจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาทว่าก็อย่าคาดหวังครับเพราะว่าฝนเมษายนปีนี้มีสภาพอากาศสุดขั้วทำให้เกิดการปั่นป่วนโดยจะมีฝนน้อยกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นฝนที่ต่ำกว่าปกติทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะครับ มาดูโผรายชื่อจังหวัดเสี่ยงโดนอากาศร้อนจัดเล่นงานตั้งแต่ สี่สิบถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาตลอดทั้งเดือนเมษายนกันนะครับ โอ้โหเยอะเลยนะครับเปลี่ยนมาดูแบบแผนที่แทนแล้วกันครับ ก็เป็นสีแดงกันเต็มไปหมดเลยนะครับแสดงว่าคุณผู้ชมในทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศนั่นแหละครับท่านคือคนส่วนใหญ่ที่จะเจอกับอากาศร้อนหนักสุดๆในเดือนเมษายนนี้เหลือก็เพียงไม่กี่จังหวัดนะครับที่เห็นเป็นสีขาวๆใกล้กับทะเลครับคือคนที่ไม่เจออากาศร้อนจัดเกิน สี่สิบ องศานั่นก็คือภาคตะวันออกนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคกลางตอนล่างก็คือสามสมุทรครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามและภาคใต้คือเพชรบุรีชุมพรระนองพังงาและก็ปัตตานีนราธิวาสครับ แต่ย้ำว่าอย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับเพราะว่าเมื่อเราร้อนกันมากๆนั้นธรรมชาติก็มักจะมีฝนมาช่วยลดร้อนบางช่วงเวลาแต่ก็ต้องแลกครับเพราะว่าฝนเมษายนยังมาแบบพายุฤดูร้อนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกมีอันตรายแฝงสูงขอให้ระวังด้วยส่วนพี่น้องชาวภาคใต้ครับสิ่งที่ต้องจับตาเพิ่มก็คือช่วงปลายเดือนลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เพื่อเตรียมเข้าสู่ฤดูฝนก่อนใครเพื่อนทำให้ฝนเพิ่มและคลื่นลมฝั่งอันดามันแรงขึ้นนะครับ ผมยังคงชี้ให้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของโลกและชีวิตของเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์ครับย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบห้าเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงต่อไปครับเป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ผมมีเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรไทยโดยเฉพาะชาวนาท่านต้องดูนะครับเมื่อการ Go Green ก็ต้องอาศัยแรงของท่านด้วยเพราะว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องของการปลูกข้าวคาร์บอนต่ำที่จะได้ทั้งผลผลิตดีแถมลดก๊าซเรือนกระจกช่วยโลกด้วยกับคุณเจมส์แอนดริวมอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเวฟ บี ซี จี จำกัดครับ สวัสดีครับคุณเจมส์ครับ
สวัสดีครับคุณเซฟครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ครับ
วันนี้จะมาฉายภาพอะไรครับปลูกข้าวคาร์บอนต่ำ
ครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าคาร์บอนต่ำเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ในส่วนไหนบ้างช่วยลดเรื่องของโลกร้อนเพิ่มผลผลิตแล้วก็มีรายได้เสริมในภาคต่างๆนะครับ
อ่า ครับ ที่ผมใช้คำว่ารวยด้วยรักโลกด้วยนี่มันใช้ได้ใช่ไหมครับชาวนา
ใช้ได้ครับ
อ่าน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับ สามร้อยหกสิบองศา Go Green ในช่วงต่อไปครับ